สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mhao2play นะครับวันนี้เราจะมาใช้ชีวิตที่ซัมเมอร์กันนะฮะ พอดีว่า ผมได้ข่าวมาจากประเทศนะครับว่าคือว่าประเทศได้มีการแจกรถโลและอาวุธถาวรผมก็เลยรีบเข้ามาเล่นนะฮะตัวละครผมจริงๆแล้วมี whitelist อยู่แล้วตั้งนานมากแล้วนะฮะแล้วก็อันนี้คือเขากลับเข้ามาเล่นใหม่ในตอนที่เราผมมี whitelist เนี่ยคือผมไม่มีอะไรเลยเหมือนเดิมนะฮะเข้ามาสร้างตัวละครไว้เฉย แล้วก็ในประเทศตอนนี้ก็หาเงินง่ายขึ้นกว่าตอนสมัยที่ผมเข้ามาในช่วงแรกๆ ก็เลยกะว่าจะลองเข้ามาเล่นที่นี่แบบจริงจังดูนะครับก็บันเวิร์กรถดูแล้วก็ได้รถ150โลด้วยได้รถโลด้วยอะไรด้วย ก็จะใช้ให้มันคุ้มครับรถโล หาเงินเป้าหมายอุ้ยทำไมถนนเป็นเงี้ย แบบไม่โหลดเหรอโอ้ ถนนหายไปเลยอ่ะ ดูนี่คุณดูถนนหายไปเลย โอ้โห ขับมาสักพักแล้วมันยังไม่โหลดเลยอะถนนน่ะ โอ้ยโหลดให้หน่อยเถอะมันจะชนเอา กูจะถึงแล้วเนี่ยถนนยังโหลดไม่เสร็จเลยเว้ย โอ้ยโอ้ชนอีกโอ้ มองอะไรไม่เห็นเลยเว้ย โอ้ยโอ้ยโอ้เริ่มมาเริ่มมาเริ่มเห็นเริ่มเห็นถนนเริ่มโหลด ทางเข้าเลเวล เอาเลเวลไม่โหลดขับขึ้นไม่ได้ไหมเนี่ยไอ้ที่จะตก map ปะเนี่ย ขับได้โอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ คิดแล้วกูติดอะไรเนี่ยโอ้ย โอเคฮะ เข้ามาได้แล้วอีกปรับภาพแป๊บ โอ้ เริ่มมาเริ่มมาปรับหลอดโหลดแบบไม่เท่าไหร่มันไม่เห็นถนนอ่ะ ก็ปรับไว้เต็มนี่หว่า โอ้ คือช่วงแรกที่ผมเข้ามานี่ผมก่อนจะเข้าประเทศ ก่อนที่จะเริ่มอัดวิดีโอเนี่ยผมได้ AFK ทิ้งไว้นะฮะ ก็มี AFK ไว้บ้างเดี๋ยวมาเปิด AFK ไว้ก่อนดีกว่าว่าเราได้อะไรบ้างนะ ดูจากมูลค่าของพวกนี้ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเกินแสนแล้วนะ คือคลิปเนี้ยผมตั้งใจว่าให้มันได้สัก100,000ฟาร์มได้สัก100,000แล้วผมก็จะพักและอะไรเงี้ย แต่ดูแค่ของที่ได้มาจากการเปิดเหรียญ FK ก็น่าจะได้เยอะมากๆแล้วนะฮะ บวกของในตู้ด้วย craft เป็นชิ้นๆผมว่าน่าจะมีมูลค่าเกิน200,000คลิปนี้จบไวไปซะงั้น เดี๋ยวเรามาลอง craft เป็นชิ้นใหญ่ดูฮะว่าจะ craft ได้ทั้งหมดได้เท่าไหร่ได้กี่ชิ้นได้ยังไงอะไรเงี้ยฮะ โอเค ก็ craft ได้หลายชิ้นอยู่นะ มูลค่าของมันตอนนี้น่าจะหลายบาทอยู่นะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนมันก็แพงอยู่แล้วด้วย ตอนนี้ก็น่าจะแพงเหมือนเดิมแหละ ก็ craft ได้เยอะ เมื่อก่อนเจ็ดจะหายากครับ ตอนนี้มันจะหาง่ายละ แล้วก็ผมมีเศษไวเบเนียมอยู่ในตู้ด้วย เราไป craft ให้เป็นชิ้นใหญ่อ่ะ กันดูอีกทีหนึ่ง อันนี้คือเศษไวเบเนียม อะไรอ่ะ 50% หรอ ไหวไหมเนี่ย ติดปะเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้ยติด ถ้าคนที่ติดตามผมมาเนี่ย จะรู้เลยว่าผมไม่ค่อยมีดวงกับอะไรที่มันไม่ติดร้อยนะฮะ อะไรที่มันไม่ติดร้อยก็คือติดยากมาก
พี่ครับมีให้ขายเงินแดงสัก100ไหมครับ
โอ้ยโอเค ตีไปเบสิกเดี๋ยวผมก็เดินดูนู่นดูนี่ไปเรื่อยนะครับ เพราะว่าพยายามดูจำของที่อยู่ในตู้ให้ได้ก่อน ว่ามีอะไรบ้าง คราฟยากไหม หรือว่าหาของยากหรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะ ระหว่างทางผมก็นั่งคุยกับพี่ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ก็คุยไปเรื่อยๆว่า มันใช้อะไรบ้าง ใช้ของเยอะไหม หรือฟาร์มอะไรไวที่สุด หรือว่าฟาร์มอะไรที่มันไม่ต้องใช้ของ ไม่ต้องใช้ต้นทุนอะไรเงี้ยฮะ พี่เขาก็แนะนำมาอีกทีหนึ่ง คือพี่แกแนะนำให้ผมไปทำดอกไม้แล้วก็เอามาขาย ซึ่งแกแนะนำว่าให้ขายที่คนไม่ต้องขายที่ อีโคอะไรเงี้ยฮะ ซึ่งผมก็โอเค ก็เดี๋ยวเราไปลองทำกันดูอีกทีนึง ก็ลองขับกันไปดูฮะ โอ้ยพังพังพัง คือผมตั้งใจว่าผมอ่ะจะแวะกดเงินซื้อกล่องซ่อมไฟนะฮะ แล้วก็ไปซื้อเบนเดจที่โรงพยาบาล เผื่อว่าเราได้เล่นมีโอกาสได้เล่นซ่อมไฟระหว่างฟาร์มรอบเมืองอย่างเงี้ย เผื่อได้ใช้ คือผมได้ยินมาว่าโรงพยาบาลเนี่ยขายเบนเดจ ถ้าซื้อจากหมออ่ะจะถูกกว่าเราไปคราฟเองนะฮะ ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ ไปรอฟังไปรอดูเอา คือระหว่างเนี้ยผมหมอเขาบอกว่าราคา350 บาท ผมก็เลยซื้อหมดเลยฮะ30 อัน1เซตใช่ไหมนะ โอเคครับขอบคุณมากครับ
ผม ID ผม ID 193
193
นะครับ 10,500
ขอบคุณครับ อย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างฮะ ซื้อของไม่เหลือตังค์ในบัญชีเลยเหลือเงินในบัญชี0 บาท โอ้ย ไปหลังจากนี้เราก็จะไปเริ่มฟาร์มกันแล้วฮะ ฟาร์มดอกไม้เนาะ ชีวิตเศร้าอ่ะ ตังค์เหลือในบัญชี0 บาท ต้องฝากเพิ่มไปสักหน่อยสัก 8,000 อ่ะเผื่อเราเล่น loop คือการฟาร์มดอกไม้เนี่ยคือเราต้องสร้างปาร์ตี้นะครับ สร้างปาร์ตี้ก็คืออาจจะอยู่ในปาร์ตี้คนเดียว สร้างปาร์ตี้ตั้งชื่อแล้วก็ลงรหัส มีแค่คนเดียวนะครับ มันก็จะขึ้นโชว์ใน map อยู่แถวแถวโซนเขาสภานะฮะ ก็จะเห็นในแผนที่ได้เลย มันจะขึ้นรอบๆนี่แหละฮะ เราต้องวิ่งตามลายถนนนี้ไป อยู่ดีๆก็มีคนมาคุยด้วยฮะ ผมก็ตอนแรกนึกว่าเป็นโจรซะอีก จะแบบจะขโมยรถอะไรเงี้ย ผมก็เลยรีบเติมน้ำมันแล้วผมก็รีบล็อกรถ เพราะว่าเขาไม่พูดอะไรเลยนะฮะ แล้วก็มารู้อีกทีว่าเขาน่าจะพูดไม่ได้ครับผม แบบ ด้วยเซนส์การคาดเดาผมว่าเขาน่าจะให้ผมไปส่งพาวหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ ผมไม่ได้ยิน ฮัลโหล ไม่ได้ยินเลยครับพี่ คือจริงๆอยากจะบอกให้เขารีหูนะครับ คือแต่ผมรีบอ่ะ ผมต้องรีบไปฟาร์มต่อ ผมก็เลยต้องรีบไปฟาร์มดอกไม้ต่อ ระหว่างฟาร์มผมก็ฟาร์มเก็บไปเรื่อยๆ ผมฟาร์มอยู่พักใหญ่ๆนะฮะ10มันเกิน20ครึ่งชั่วโมงน่าจะมีให้เห็น ผมว่าน่าจะฟาร์มจนเช้าได้แหละฮะ คือฟาร์มจนเช้าเลย คือระหว่างฟาร์มเนี่ยผมเห็นกิจกรรม AirDrop มา ผมก็เลยเข้าไปเล่นแก้เบื่อระหว่างฟาร์มอะเนาะ พอเข้าไปปุ๊บก็คิดว่าคนจะเยอะ แต่คนก็ไม่ได้เยอะอย่างที่คิดไว้นะครับ ก็มีไม่มากสักเท่าไหร่ ก็เลยรีบเดินเข้าไปชิงพื้นที่ก่อน พื้นที่ที่ได้เปรียบที่สุดสำหรับผมก็คือหน้ากล่อง AirDrop ฮะ ตรงนี้เลย เพราะเรามาคนเดียวเนาะ เราต้องคุมพื้นที่ตัวเองให้อยู่ เรามาดูกันว่าไฟนี้ผมจะฆ่าได้สักตัวหรือเปล่า หรือว่า จะไม่ชินสคริปต์แล้วก็ฆ่าไม่ได้เลย ผมยังไม่ชินเลยนะฮะตั้งแต่มาเล่นที่นี่ยังไม่รู้สึกชินกับสคริปต์ที่นี่เลยนะ ลองตีลงตีลมแล้วแหละ ระหว่างรอก็ กำลังรอดูฮะว่าใครจะเป็นคนเปิดก่อน ใครจะเป็นคนเริ่มตีก่อน ไอ้ดอกเริ่มแล้วมีคนตีแล้ว มา ไม่โดน ไม่โดนอีก ยกเอา ฟรี อย่างที่เห็นครับฟรี อันนี้เราวาร์ปกลับยังไงอะพี่ แล้วกลับยังไงอะพี่ กลับยังไงเหรอฮะ ฮัลโหล
เหมือนเดิมครับมาไงกลับนั่นอ่ะ
กดสตีนขมับแม่งซะมั้ง มายังไงกลับอย่างนั้นเหรอเนี่ยวะ แล้วกูกลับไม่ได้เนี่ย โอ้ หาทางกลับไม่เจอเว้ย
นะ
กลับยังไงอะ พี่ชายมันกลับยังไงอะพี่
กด เปิด AirDrop ขึ้นมาอีกครั้งนึงครับแล้วก็กด
ครับ
left ข้างล่าง
พอออกมาแล้วปุ๊บก็เดี๋ยวจะไปฟาร์มต่อให้เสร็จนะฮะ พอเสร็จปุ๊บเดี๋ยว คิดในใจว่าน่าจะต้องมีอาวุธสักชิ้นแล้วแหละ เดี๋ยวก็เลยว่าจะไปเลเบลไปดูว่าบูปินใช้อะไรบ้าง คือผมคิดว่าต้องมีอาวุธสักหนึ่งชิ้นที่เอาไว้ปล้น เวลาเราเล่นตู้ฟงตู้ไฟชนะขึ้นมา เราจะได้ปล้นเขาบ้างอะไรเงี้ยฮะ ป้องกันตัวไว้ก่อน ถือว่าดีกับตัวเองมากกว่า มีดหรือไม้สักอัน เราตีมีดดีกว่าไม้มันขี้ร้อยอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ นี่คือทางที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่นะ ไม่อ้อมใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยไม่อ้อมถึงเลย ถึงเลยเนี่ยถึงเลย คือจากที่ผมมองบูปินอยู่นานเนี่ย ผมคิดว่าผมน่าจะหาของอย่างอื่นได้แล้วเหลือแค่เหล็ก ผมก็เลยตัดสินใจไปถามคนแถวๆนั้นดูว่าเหล็กต้องทำยังไงโพที่ไหนอะไรเงี้ยฮะ แล้วก็ตัดสินใจว่า เราจะเอารถ150โลคันเนี้ยไปฟาร์มเหล็ก เอาให้มันเต็มรถแล้วก็ไป process แล้วก็เอาไปเตรียมอาวุธกัน พอเก็บจนครบก็เอามาเก็บใส่รถโลไว้ก่อน แล้วก็กะว่าเอาให้เต็มรถโลแล้วก็เต็มตัวเนาะ ก็จะไปโพต่อ น่าจะได้ครบพอดี ระหว่างไปทางไปโพก็เห็นว่ามีสายไฟให้ซ่อม ก็เลยรีบขับไปซ่อมไฟฮะ เพราะไหนๆเราก็เซ็ตของมาแล้วเนาะ ได้เล่นสักหน่อยก็ยังดี เข้ามาปุ๊บ อาจจะข้างนอกดีกว่า จะได้มีความเสี่ยง เจอคนควักอาวุธก่อนเลยฮะ อันนี้คืออาวุธถาวรที่เขาแจกเนาะ ตีไป เอาละ เริ่มเห็นคนมาก็ไม่กล้าซ่อมอีก ตีต่อ รับ damage รับ damage ไปก่อน ตาย เฮ้ย ไม่ตาย ปีน ปึ๊บ ตี ยก อึบ ไม่ตาย ไม่โดน อันนี้ไม่โดน กะว่าจะซ่อมอีก แต่เห็นไอ้นั่นอยู่ข้างบนก็ไม่กล้าอีก ไม่รู้ว่ามันผิดกฎประเทศหรือเปล่า เราซ่อมก่อนหรือว่าต้องเหลือคนสุดท้ายอะไรเงี้ย ตีไปก่อน ยก ตาย ไม่ตายอีก โอ้โดนตีหลัง โดนตีหลัง ปกติปกทะลุพับเอาตีสวน โอ้ ไม่ตาย เลือดจะหมด เลือดจะหมด มันปั๊มยาก่อน ปั๊มยาก่อน มาเพิ่มอีกสอง แข่งรับ ตีสวน ไม่ตาย ตีสวน ตายหนึ่ง หลบได้ หลบได้ ตี เอาตายหนึ่ง ไม่ตาย โอ้ โดนตีหลังแตกด้วย ฟรีเหมือนเดิมอ่ะ และนี่ก็คือการโดนปล้นครั้งแรกที่ซัมเมอร์นะฮะ โอ้โห ชีวิตแม่งเศร้าอ่ะ ตีใครก็ไม่ตาย
ฉีดยากับสองคนได้เลย
หมอครับมาฉีดยาได้ไหมฮะหมอ
โดนใครอ่ะ
อ๋อ โอเคสำหรับวันนี้ EP นี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันฮะ เดี๋ยวจะมาต่อใน EP ถัดๆไปให้เห็นให้ดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงต่อในเรื่องราวของตัวละคร Mhao ตัวนี้นะฮะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามกันด้วยนะฮะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้ใน
ขอไปรอครับ
description ข้างล่างนะครับ อยากให้ทำอะไรอยากให้ทำแบบไหนหรือมีคำแนะนำอะไรก็ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะจ๊ะ bye bye FK ต่อละ